สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมตะโก้เผือกค่ะ ซึ่งวัตถุดิบจะหาได้ไม่ยากเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดใบตอง ใช้ถ้วยทรงกลมทำเป็นพิมพ์นะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้ว เช็ดให้สะอาดแล้ววางใบตองเป็นแนวขวางกัน2แผ่นประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วใช้ไม้กลัดค่ะ จากนั้นเราจะดันด้านก้นของกระทงให้นูนขึ้นมา เป็นถ้วยแบบนี้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ เย็บกระทงเสร็จแล้วเรามาทำส่วนของเผือก ใช้เผือก 300 กรัมนะคะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้ จากนั้นเราจะนำไปนึ่ง ใช้เวลานึ่งประมาณ 10 นาทีค่ะ เผือกก็จะสุกแล้วนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาผสมแป้งไว้ทำตัวตะโก้กันต่อเลยนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งท้าวยายม่อม น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น แล้วก็น้ำค่ะ สำหรับส่วนของน้ำจะค่อยๆใส่ไปแล้วก็นวดขยำไปแบบนี้จนกว่าทุกอย่างจะละลายดีค่ะ พอละลายดีแล้วใส่น้ำส่วนที่เหลือให้หมดเลยนะคะ กรองผ่านผ้าขาวบาง1รอบเพื่อเอาเศษผงออกนะคะ พอเสร็จแล้วนำไปตั้งไฟใช้ไฟกลาง กวนตลอดเวลาแบบนี้นะคะ แป้งสุกเนื้อแป้งจะใสขึ้น และจะมีความข้นหนืดขึ้นเล็กน้อย ให้เรานำเนื้อเผือกที่เรานึ่งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใส่ลงผสมเลยค่ะ เก็บเนื้อเผือกไว้ประมาณ2ช้อนไว้สำหรับแต่งหน้าขนมด้วยนะคะ จากนั้นเราจะผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วพักไว้ให้อุ่นๆก่อนนะคะ ถ้าเราตักในขณะที่ยังร้อนๆอยู่จะทำให้กระทงเป็นสีดำนะคะ ตักใส่ประมาณครึ่งกระทงค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมทุกอย่างเราจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถกดดูรายละเอียดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาทำส่วนของหน้าตะโก้กันต่อ แป้งข้าวเจ้า แป้งท้าวยายม่อม น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็กะทินะคะ สำหรับกะทิเราจะค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ไปคนไปแบบนี้นะคะ แป้งจะได้ไม่เป็นเม็ด พอแป้งละลายดีหมดแล้วให้เราเทกะทิส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ แล้วนำไปกรอง1รอบค่ะ จากนั้นจะนำกะทิไปตั้งไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อน กวนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะสุก และกะทิจะมีความข้นเหลวประมาณนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วปิดแก๊สค่ะ สำหรับกะทิราดหน้าตะโก้เราจะราดในขณะที่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ จะทำให้กะทิเนียนสวยค่ะ ราดไปทางเดียวกันเลยนะคะ จะราด2ชั้นหรือว่า3ชั้นก็ได้ค่ะ แต่งหน้าด้วยเผือกที่เราแบ่งเอาไว้นะคะ จะได้ดูสวยงามน่ากินค่ะ ถ้าเราทำขายเมื่อเราทำเสร็จแล้วให้ใส่กล่องใส แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ กันหน้ากะทิแห้ง ตะโก้เผือกเป็นขนมไทยที่ทำง่าย รสชาติหวานเค็มอร่อยลงตัวเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ